ช่อช่างชัย ห้องพี่เขาครับ ด้านใน ช่างใหญ่คุมงานเองครับ นั่งตรงนี้ครับ ช่างใหญ่กำลังวัดอยู่
แม็กยัง
คอยเย็นเราจะทำการวัดเสร็จเรียบร้อยส่วนคอยร้อนเราจะ นี่ด้านนอกเนี่ย การติดตั้งตรงนี้พอเปิดประตูจะได้ไม่โดนครับ ตรงนี้เปิดประตู พอดี
พี่เข้าบ่อว่างไหมเข้าครับเมื่อคืนผมก็อยู่นั่นแหละ
ช่างไอ้แคนนอนบอกว่า
ผมไปหว่านฉ่าเดียวแม่งเต็มเหมาเลย
พี่แกยังไม่ต้องเอาพัดลมมาด้วยเหรอเห็นไหมพัดลมแกมันพังแล้วไหนนะ ผมว่าย้ายพัดลมมาด้วยก็ดีนะ
ต้องหาสักคิดไงแหละ
เร็วทันใจครับ สิบห้าทีผ่านไป ช่างเยอะมากตอนนี้กำลังตีสาย โปมือเอาไว้ในเด้อ
ไปที่นั่นนั่นครับมั้ง
ช่างใหญ่ของเรากำลังต่อ เชื่อมแก๊ส ไมกิ๊ก
นี่
ลมซึมออกบนเอาพังเลย <laughs> สวยเลย
รอบทางเลย
ถังออกน้อยๆอย่างเงี้ยเวลาเราเราไปเติมมันมีถังเปลี่ยนไหมวะ
ไม่แค่ไป
ไม่เปลี่ยน หรือเราต้องไปอัดเอง
อัดเดี๋ยวเบิดเลยเบิดกันไปอัด ไปเลยเด้อ
เยี่ยม
ไม่ได้ไฟแช็กนี่
นั่น
นั่น
ก็กูจนได้
กูว่ามาแล้วเลิกยาสูบพากันลำบากกูอีกหมด
เออเอา
คล่องมาก ปั๊บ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  อ่านี่แสดงว่าช่างต้องมีความคล่องตัวสูง ปกติเขาจะค่อยๆลนเนี่ยถ้ามันเร่งไฟแรงขนาดนี้แสดงว่าต้อง เป็นคนเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก
ไม่ได้ติ
การแรงคนละเครื่องเนอะกูกูก็สิวางสิแล้ว
นะ ถ้าไปติดห้องกูสาวดิเดี๋ยวเปิดออกก่อน โอ้ย ถ้าไปติดห้องผู้สาวให้ผู้สาวเพื่อให้ ใส่ชุดนอน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ไอ้เนี่ยให้ไอ้เนี่ยให้ไอ้นะ
คือไอ้นี่แหละ
ยังน้ำมันออก
แค่ไหน แค่สี่สิบห้าบาท ยี่สิบอยู่ซะ ยี่สิบ
เอาข้ามไปตัวที่สร้าง ดูครับการเชื่อมแบบตะแคงตะแคงเขาได้หลายท่าครับ
หายาก มันหยุดมันหยุด
เอา สุดท้ายมีการหม่งด้วยครับเพื่อทดสอบความแข็งแรงสร้างเสียมเดียวสร้างหิวน้ำ
อย่างของ
เออสุดน้ำสิสุบของสุบเอาไป มันก็ใหม่ตัว
เอาเอาไปสี่กินไปสี่มือของอีกอ่ะโอ้ย
อุดกันซิลิโคนติดมือ
เออ
อ๋อคลิปจอกจอกเล่นเจ้าของอีกคนนี้
โยมอีกเลย
<laughs> ตียิบกันตีเลยเจ้าของใหญ่ต่อไฟเด้อ ท่อ ท่อไฮ
เนี่ย ถ้าทอสองมันน้อยไง
ท่อไฮท่อไฮ
มันดัดกลับได้ ถ้าทอนุ่มเนี่ยงอแล้วงอ เอา มีที่ทอ
อืม
หน้าค้อน นี่
ค้อนค้อนค้อน
ต่อประเทศค้อนไหมผมนะ
ให้บ่ได้ดอกคืออยู่สูงแล้วฟังเสียง
บอกให้ซื้อชุดนั้นนะจังสะดวก
นั่นคืออะไรมันคือบานหัวสองชั้นเลย นั่นไง
มาสวมนี่ มาเชื่อม